ก็คลิปนี้นี่นะครับเป็นการเขียนครั้งแรกของผมนะฮะโอเค ก็ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษนะที่นี้ด้วยนะครับเพราะเป็นการเขียนสอนเขียนโปรแกรมครั้งแรกของผมนะและเป็นการขึ้นต้นโปรแกรมใหม่ของผมนะครับซึ่งเป็นโปรเจกต์ใหม่ที่จะทำนะครับ แม่ แต่บอกเลยนะฮะว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยผมจะทำให้จบนะฮะ โอเคครับ ซึ่งคำเตือนนี้นะครับ ไม่ได้จัดทำขึ้นมาแต่เหตุใดเลยนะฮะซึ่งสำหรับใครที่อยากจะรับชมเกมนะฮะ ผมทำอยู่ครับดองมาเยอะเลยฮะ แต่อัพไม่ได้ครับเน็ตช้าไปฮะ จึงไม่สามารถอัพได้คลิปหนึ่งแม่ง48 นาทีจะยาวไปไหนวะ โอเคครับ ตามนั้นนะท่านผู้ชมครับโอเคขอให้รับชมวิดีโอให้สนุกครับสวัสดีครับ สวัสดีกันด้วยนะครับผมมาอยู่กับรายการ The Reverse อีกครั้งนะครับวันนี้ได้อยู่กับช่วง มาเป็นโปรแกรมเมอร์กันเถอะนะครับแหมไม่รู้จะชื่อเหมือนเดิมหรือเปล่านะฮะโอเคก็สำหรับ part ที่แล้วเนี่ยนะฮะเราทำการสอน ให้มัน run text box ไปนะฮะเราทำการเขียนคำสั่งให้ text box มัน run นะฮะซึ่ง part นี้เราจะมาทำอะไรเรามาดูกันเลย ก่อนอื่นนะครับกด new project ครับ กด new project เสร็จใช่ไหมฮะ กด new project เสร็จเลือกอันเดิมครับ เราก็เปลี่ยนชื่อเป็น example 2-2 นะฮะเป็นตัวอย่างที่2นะครับ ย้ำว่าเป็นแค่ตัวอย่างนะฮะที่ผมเอามาดูนี่คือเอาตัวอย่างหนังสือมาทำให้คุณผู้ชมดูนะครับโดยที่ไม่ได้ลอกจากในหนังสือไม่ได้สรุป ใจความเนื้ออ่านจากในหนังสือนะซึ่งผมทำการเขียนให้ดูเลยนะครับ ก็ถ้ามัน งงก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับโอเคก็สำหรับอันนี้เนี่ยมันก็จะเยอะหน่อยนะครับซึ่งสร้างตามผมเลยนะอันแรกเราเลือกไปที่ หาก่อนแป๊บนึงนะมันเยอะอ่ะ อยู่ไหนวะ นี่นะฮะ LABE นะครับดับเบิลคลิกไปหนึ่งครั้งชึบ มา การนี้ทิ้งเฟซมาทำไมเหมือนเดิมเลยครับมาถึงตรงนี้ฮะ ฟึบเปลี่ยนชื่อครับโอเคที่1ถูกปะ แล้วก็ตัว dot อันนี้แล้วก็15นะครับโอเค อันแรกเสร็จไปฮะอันแรกก็ ชึบนี่ ยืดให้มันได้ขนาดนี้นะฮะโอเค อันนี้ก็ประมาณนี้กันเลยทีเดียว ชึบ แล้วก็กด double click อีกอันหนึ่งฮะเพื่อที่จะสร้างอีกอันหนึ่งและอีกอันหนึ่งเราก็ทำการพิมพ์ไปว่า จำนวน เพิ่ม ที่ 2นะครับแหมกูลืมเปลี่ยนภาษา จำนวนเพิ่มที่2ตัวนี้โจ๊ะ2โจ๊ะ5โอเค โอเคนะฮะทำให้มันตรงกันได้ครับมันมีปุ่ม อัตโนมัตินะโอเคต่อไปเราก็เลือกเหมือนเดิมนะครับ button 1นะฮะเปลี่ยนเป็นเอาวางตรงนี้ก่อนนะฮะเปลี่ยนเป็น บวกนะครับ โอเค แล้วก็ button 2เปลี่ยนเป็น button 2แล้วเปลี่ยนเป็นคูณนะฮะโอเค ไม่เปลี่ยนเป็นลบแล้วกันจะได้ง่ายต่อคุณผู้ชมนะลบ โอเคนะครับ ชึบประมาณนี้แล้วก็ button 3เปลี่ยนเป็นคูณ แล้วก็ button 4นะฮะเปลี่ยนเป็น หาร นี่เป็นการคิดเลขนะฮะซึ่งการเขียนโปรแกรมคิดเลขเนี่ยก็ไม่ใช่ย่อยๆนะครับ แหม โอเคครับ โอเค เรามาเริ่มกันต่อเลยนะฮะ double click ที่บวกครับ คลิกที่บวกแล้วใช่ไหมคลิกที่ลบครับ กลับไปคลิกที่คูณ กลับไปแล้วก็คลิกที่หารครับ แล้วก็บวกจะอยู่อันนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็พิมพ์ป้ายคำสั่งนะครับเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือมันมีตัวเลขนะครับ messenger box dot show enter นะครับ แล้วก็ไปที่อันนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการพิมพ์สุดนะฮะเมื่อกี้ เลขตรงนี้นะครับเป็นเลขที่เราจะต้องคิดครับ มันคือเลข15ใช่ไหมฮะจำนวน1เป็น15จำนวนที่2เป็น5ครับแล้วเราเอามาทำอะไรเอามาบวกใช่ไหมฮะ เอามาบวกเดี๋ยวกูติ๊กแล้ววะเอามาบวกใช่ไหมครับแล้วก็เขียนไปว่า15เว้นบวกเว้น5อันแรกเสร็จไปแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มาอันที่2ครับ ก็พิมพ์เหมือนเดิมเลยฮะ ก็ถ้าใครอยากจำได้ก็พิมพ์นะฮะ ถ้าคนจำได้แล้วเนี่ยก็จะ Ctrl C Ctrl V เอาก็ได้นะฮะเพื่อความแม่นของผมผมจะพิมพ์เอานะครับโอเคอันนี้ก็เขียนว่าอันนี้ช่องที่2เป็นลบใช่ไหมฮะปุ่มที่2 button 2เป็นลบครับ button 2เป็นลบเราก็เขียนไปว่า15 space bar ลบ space bar 5แล้วอันนี้ก็คูณใช่ไหมฮะ เหมือนเดิมเลย นะครับเพิ่มเติมคือมันไม่มี รู้สึกเมาส์ผมนี่จะ โอเค เราจะขอใช้เมาส์หน่อยนะฮะ แล้วเราก็พิมพ์ว่า 15 ดอกจัน 5 ดอกจันในที่นี้นะฮะสำหรับ ในความหมายของคอมนะครับ ในคอมเนี่ยเขาจะไม่ได้ใช้ตัวคูณเหมือนกากบาทอย่างที่บ้านเราเคยใช้กันนะ ในคอมเนี่ยเขาจะใช้ตัวดอกจันเป็นเครื่องหมายคูณในคอมนะครับ โอเค โอเค เข้าใจตามนั้นโจะ แล้วก็พิมพ์อีกอันหนึ่งฮะ dot show เหมือนเดิมเลยครับ 15 ทับ 5 ทับในที่นี้เนี่ยหมายถึงหารครับ ซึ่งหารในคอมเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้วจริงไหม ซึ่งมันไม่มีเนี่ยเขาก็เลยเปลี่ยนเป็นหาร เป็นทับครับ ทับจากขวาไปซ้ายฮะ โอเค ตามนั้นแหละ ทับจากขวาไปซ้ายเสร็จใช่ไหมฮะ เสร็จแล้วทำไงต่อครับ ง่ายนิดเดียวฮะ มาตรงนี้ครับ เราจะทำการซูมออกให้นะก่อนนะฮะ โอเค ให้เวลา แล้วเราก็ทำการกด F5 หรือกดปุ่ม Start ตรงนี้ได้เลยนะครับ กดปุ๊บ มันจะทำการรันข้อมูลด้านล่างนะ โอเค ถ้าเราคลิก ปุ๊บมันนี่เดี๋ยวผมไล่ดู ถ้าเราคลิกไปที่บวกนะฮะ ก็จะได้ 20 คลิกไปที่คูณได้ 75 คลิกไปที่ลบได้ 10 คลิกไปที่หารได้ 3 นี่นะครับ เป็นเพียงแค่ขั้นตอน เบื้องต้นนะ นี่ยังอยู่ในบทขั้นต้นอยู่เลยนะครับ โอเค ก็บทนี้เนี่ยก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับใครที่ชอบเนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ได้ที่ปุ่มข้างล่างนี้เลยนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยนะครับเป็นเพียงแค่คลิปตัวอย่าง
Control นะฮะ
ตอนแรกเท่านั้นนะครับ
Common Control นะครับ โอเคเราจะเจอ text box อยู่ตรงนี้นะครับ
ผมจะทำออกมาเรื่อยๆนะครับการเขียนโปรแกรมอันนี้นะฮะ
โอเคอันแรก
ซึ่ง
วางไว้ตรงนี้
มันก็ทำออกมาเรื่อยๆแหละนะครับ
เป็นขนาดนี้
ก็สำหรับใครที่ชอบเนี่ยสามารถกดไลค์กดแชร์กด
แล้วก็สร้างอันที่ 2
Subscribe ได้ที่ปุ่มข้างล่างนี้เลยนะครับ
ชึบ
โอเค ขอบคุณครับที่รับชมครับผม
ชึบ